สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีตอนใกล้ค่ำวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 ค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่หมูจะพามาติดตามและแนวทางตัวเลข อ.ชมพู่ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2568 ค่ะ มาฟังนำกันเนาะค่ะว่า อ.ชมพู่เพิ่นส่งมาให้บ่าวเฒ่าตัวใดนะคะ เพื่อได้โชคนำกัน ก่อนที่จะไปฟังตัวเลขนำกัน คือเก่านะคุณผู้ชม แม่หมูจะพามาหาเจลอตเตอรี่คือเก่า เจเพิ่นกำลังสับไก่อยู่แหละค่ะคุณผู้ชม
แกงหน่อไม้ส้มค่ะพี่
สวัสดีค่ะ เจลอตเตอรี่
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ได้กินแลงเจ
เอ้า สิแกงหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มขวด ขอบคุณนะค่ะ บ่าวเฒ่าจักมาทางใด มาแต่เอฟซีใดบุนี่
โอ้ เพิ่น
สิใส่สอง
ได้มาจากพ่อเมืองลาว
แซ่บ แม่นคนที่เคยเอามาให้บ่
แม่น
แซ่บ จ้ะ แซ่บ แซ่บ
แกงหน่อไม้ส้ม ขอบคุณท่านผู้ชม เจเพิ่นจะแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม
แม่น โทษเด้อค่ะ
เจ บางคนเอฟซีเพิ่นก็ว่า เพิ่นอยากให้เฮ็ด ถ่ายเฮ็ดตอนเฮ็ดแหมเจ ตอนเฮ็ดอาหารนำ แม่หมูว่ามันจะโดนเนาะเจ
โดน
มันจะโดน
เพราะว่า
ก็เลย
ถ้าสิเอาลำเลียงอีหลีนี่ มันต้องเฮ็ดเป็นเมนูเที่ยเดียว
แม่นค่ะ
อันนี้เจสิตำบักพริก
มื้อนี้ไปทางใดมามื้อนี้
อันมื้อนี้บ่
จ้ะ
ไปซอยงาน
ซอยงานหยังอีก คือเห็นอยู่หน้าฮ้านพุ้น
<laughs> โอ้ย
นั่น
แม่หมู
ว่า
เว้าไป เจ๊ก็ปล่อยแก่
ก็ว่าจังซั่นนะ อย่าว่าไปซอยงานเถอะ เอาไปซอยงานเพิ่นเต้นบ่
ไปอยู่ปล่อยแก่แม่หมูปล่อย
แม่นบ่
ตาดีแท้
เอ้า เขาลงแตกตึมๆอยู่ว่าเจไปเต้นหน้าฮ้านอยู่เพิ่นว่าซั่น โอ้ มุมนี่ก็มีเนาะเจเนาะ
อันใครเครียดแม่หมู
ใครเครียด
อันเดียวเจก็อารมณ์แบบว่าสุนทรีแน่ ไปแน่ จังสิประมาณนี้แหม
เมนูหยัง
พุ้นน่ะคุณผู้ชม บ่าวเฒ่ามาแล้ว
พอกัน พอได้คลายเครียดนี่มื้อแลงเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอฟซีก็ว่าให้กำลังใจเจ เข้าใจเจ เพิ่นอยู่เพิ่นติดต่อสู้
ต่อสู้หยัง
ลางมื้อเพิ่นก็ซีเรียส ลางมื้อเพิ่นก็ยิ้มแย้มท่านผู้ชม
โอ้ย ยิ้มเสมอล่ะค่ะ
เอา เอฟซีเพิ่นคือเข้าใจคือเจ
เข้าใจอีหยัง เจบ่เป็นหยัง เจผู้ดีแล้ว
เจผู้ดีแล้ว
มื้อนี้เห็นไปสายอยู่หน้าฮ้าน
เอ้า เจ มื้อนี้คือว่ามีหมอลำซิ่งบ่
หมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่ง บ้านติดกันนี่บ่
บ้านติดกัน
ไปยาวได้ไปยาวอยู่บ่เจ
ก็ไปนิดๆ จิ้มจิ้ม
อ่ะ สวัสดีเอฟซีก่อนท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจลอตเตอรี่นะครับ เจ
สวัสดีค่ะ
เจคนสวยนะครับ
สวยก็สวย
แต่ก่อนฉายาเจ เจนะเจ
เจนั่นแหละ
<laughs> เว้านัวหัวม่วนจนว่า
บ่ม่วนซื่อเด้อค่ะ
จนว่าเอฟซีว่าบ่าวเฒ่าเด้เจ๊
ฮะ
บ่าวเฒ่าคือไปเว้าไปเรียกเจ๊อย่างนั้นบ่ได้ว่าซั่น โอ้
ของมาก เจ๊มากแบบนี้ล่ะ
เออ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็เว้าพอให้เอฟซีได้
ได้หัว
ได้หัวได้ม่วนท่านผู้ชม กับเล่า
ได้ขำๆ กัน
พี่สาว เป็นพี่สาวกับแซวแน่ พอให้เอฟซีได้หัว แม่น ได้ม่วนนำเพิ่น
ก็ไปหน้าฮ้านจิ๊บจิ๊บนิดๆ พอเป็นน้ำจิ้ม
บ่แม่น
ก็กลับมาฮะ
บ่ได้โยก บ่ได้
ก็โยกแล้วเนาะ บ่โยกสิไปหยัง
ม่วนบ่หมอลำซิ่ง หมอลำซิ่งเจ๊
สิเว้าเหตุการณ์สู่ฟังบ่าวเฒ่า มื้อเช้าไปไหว้ปู่บ่ เจ๊เนาะ เจ๊ไปไหว้ปู่
คือบ่จุดธูปแน่ บ่ธูปไปจุดแน่เจ๊
บ่กล้าปลุกบ่าวเฒ่า
บ่แล้ว ก็เจ๊ก็ไปจุดแล้วก็ได้ตัวเลขก็จังมาบอกเอฟซีก็ได้ตัว
แม่นอยู่ บัดที่นี่ว่า
ธูปเบิด
ธูปเบิด
อ๋อ เออ
บ่าวธูปอยู่นำบ่าวเฒ่า
เออ ตาวิน
ก็เลยบ่กล้าปลุก
เอา นำแม่หมูก็มีเด้อล่ะ
บ่มี
เบิด
เบิดแล้ว
เดี๋ยวบ่หยังเขาสั่งมาต่างหาก
สั่งมาแล้ว
เจ๊ก็ไปไหว้อันปู่อยู่นี่ แล้วก็เจ๊ก็บ่ทันละเข้าบ้าน ก็หัวแต่เข้าบ้านมานี่ ก็บ่าวเฒ่าซื้อมากินมา
เมื่อคืนเจ๊ก็ว่าอยู่เจ๊จะไปไหว้ปู่นะ
ค่ะ
แต่ปู่อยู่บ้านนี่ล่ะ
ลืม พ่อบอก
บ่าวเฒ่าก็เลยลืมมา เอาเจ๊จุดธูปในเด้อ หาปู่เพิ่นให้โชค
แม่หมูกะถ่าจังว่าเพิ่น โอ๊ย อารมณ์เสียเพิ่นว่า
มื้อนี้ได้เมนูหยังเจ๊
วันนี้บ่ นี่เด้ บ่าวเฒ่าเอานี่มา แกงหน่อไม้ส้ม
เจ๊เอาหน่อไม้ส้มมาเบิ่งแหน่ ยกมาแหน่ ขอบคุณ ขอบคุณพ่อเมืองลาว
ค่ะ ขอบคุณพ่อเมืองลาวเด้อ เจ๊จะแกงให้บ่าวเฒ่ากินมื้อแลงนี่ล่ะ
มื้อนี้ไปกะพ่อเพิ่นให้มา ค่ะ นะ แต่ว่าบ่าวเฒ่าก็มีน้ำใจให้พ่อเพิ่นอยู่ พ่อเพิ่นก็ว่าบ่อยากเอา แต่ว่าพ่อต้องเอาไว้นะ
แต่ว่าของเราแซ่บอีหลีบ่าวเฒ่า
เพิ่นให้หน่อไม้ส้ม
ฝีมือบ่ตกเลย
เพิ่นให้มาหลาย หลายขวดเด้อท่านผู้ชม
แม่น
หน่อไม้ส้มเพิ่นขาวแซ่บ
แม่น
พ่อเมืองลาว พ่อมื้อนี้ไปหาพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นไหว้
แม่น
ไหว้ปู่ปะขาวท่านผู้ชม พ่อเพิ่นว่า เอาบ่าวเฒ่า เอาหน่อไม้ส้มไปกินแหน่ ถามพ่อเพิ่นว่าเหลือบ่ เพิ่นว่าเหลืออยู่ เอาพ่อมาให้ ก็เลยเอาเงินให้พ่อเพิ่นนำท่านผู้ชม
เจ๊ก็สิแกงใส่นี่ล่ะ
เออ พ่อเพิ่นว่าก็จะบ่เอาดอก ก็แล้วพ่อต้องเอาเด้อ เออ ไว้ให้แม่เพิ่น เออ
ต้องโขลกพริกก่อน
เออ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่หยังเจ๊
ใส่ไก่ค่ะ
ไก่บ้านท่านผู้ชม
ไก่บ้านสับไปแล้ว
ไก่บ้าน
แล้วก็ผักคุณตูนี่
แกงหน่อไม้ส้ม
แต่ว่าบ่ได้ใส่เบิดนี่ดอก เจ๊ท่านละเฮ็ดท่านละไปล้าง
อยากกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ไหมเจ๊
ต้องเคี่ยวใส่กันเด้ หน่อไม้ส้มกับอันนี้ต้องเคี่ยวใส่กัน
แล้วหน่อไม้ส้ม
คั่วใส่กัน
ซุปกะแซ่บพี่เจ๊ หน่อไม้ส้ม
ซุปกะแซ่บ
นี่ ใส่ละ แต่ว่าเพิ่นให้มาเป็นถุงพุ่นเด้เจ๊ ไปใส่ละ
เด้ เพิ่นไว้ใต้
ยกขึ้นให้เอฟซีทั้งเบิ่งทั้งถุงนะเจ๊ พุ่นน่ะ พ่อเพิ่นบ่ได้ขายดอกท่านผู้ชม พ่อเพิ่นฝากมาให้บ่าวเฒ่าหกเจ็ด มันแซ่บ กะแบ่งไปพี่สาวเพิ่นน่ะนำแน่
ซุปกะแซ่บ
ขาว ซุปกะแซ่บ แม่น มันส้มพอดี
บ่ เจ๊สิปั้น
เพิ่นเอาหน่อไม้อันนั้นเฮ็ดไหม
เจ๊บ่ใส่
หน่อไม้ไผ่เลี้ยงบ่เฮ็ด
เจ๊ยังไม่ได้โขลกพริก
บ่โขลกพริกสดนำบ่
พริกบ่ โขลกอีหยังก่อกระเทียมกับอันนี้ใส่กับตะไคร้
เอาธรรมดา เคี่ยวไก่ โขลกใส่พริกสดไปนำก็จะแซ่บดิเจ๊
เอาพริกสดใส่นำได้
ตำใส่นำเวลา
แล้วเดี๋ยวนี้ออกก็สั่น
ก็บ่แม่นใส่ทั้งสองพริก เพิ่มพริก
มันสิเผ็ดโพด
ได้ อันนี้มันก็ ได้หมด ได้สองสามหน่วยซื่อ
เออ เดี๋ยว
อันเด็ดสองหน่วยเด้
มี
บ่มี
พริกเจ๊
พูดน่ะเต็มถาดแล้วอยู่
บ่ต้องใส่หลายนะ
อันนี้แม่หมู อย่ามันเผ็ด แม่หมูเห็นเหี่ยอยู่ไสก็จะเอาใส่เบิ่งท่านผู้ชม
บ่แม่นเหี่ย เพิ่นเอาวางไว้นั่น
เหี่ยตัวนั้นน่ะ
เจ๊ล้างไว้ตั้งมื้อคืนนี่ หังถ้าเอาเข้า
เอาท่านผู้ชมนะครับ คุยกับเจ๊จักหน่อย เอามาเบิ่งนำกันนะครับ อ.ชมพู่นะครับ เพิ่นย้ำบ่าวเฒ่าให้ลง ให้เขียนให้ใหม่ บ่าวเฒ่าเขียนมาใหม่แล้วท่านผู้ชมนะครับ เพิ่นว่าชุดบน ชุดบนอีกคู่หนึ่งเด้อ ว่าซั่น บ่าวเฒ่าเขียนบ่แม่นว่าซั่นนะครับ เอฟซีก็คอมเมนต์มาอยู่ เอามาเบิ่งนำกันก่อนท่านผู้ชม นี่งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาที่เพิ่นให้ต่องวดเด้อท่านผู้ชมเด้อ ให้ 05 ให้ 05 บนนะครับ แต่มา 50 ล่าง อันนี้ชุดที่ให้ต่องวด แต่ว่าชุดโค้งสุดท้ายเพิ่นตัด 05 ออก เหลือแต่ 95 นะครับ วิ่งล่าง 9 กับ 0 0 มาอยู่ครับผมนะครับ โค้งสุดท้ายเพิ่นก็ 9 กับ 0 นะครับผม อันนี้ชุดที่บ่าวเฒ่าลงให้เอฟซีมื้อเช้านี้นะครับ ชุดบนนะครับ เพิ่นว่าบ่แม่นนะครับ อ.ชมพู่เพิ่นสายตรงหาบ่าวเฒ่า เพิ่นว่าเขียนให้เอฟซีใหม่หน่อย อ่ะท่านผู้ชม นี่ครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้ใหม่แล้วนะครับ แคปหน้าจอได้ท่านผู้ชมเด้อ วิ่งบน 7 กับ 9 นะครับ หลักร้อย 157 นะครับผม ชุด 2 ตัว 27 47 67 นะครับ 29 49 69 นะครับ เพิ่นย้ำบ่าวเฒ่าเลยว่า ไม่ต้องรอโค้งสุดท้ายนะครับ เน้นให้เลยชุดบนคือ 67 29 69 นะครับ หลักร้อยเพิ่นเน้นที่ 1 กับ 5 นะครับ 169 529 นะครับ ชุด 3 ตัว วิ่งล่าง 1 กับ 2 นะครับ 31 32 42 82 วงกลมให้ อ.ชมพู่ว่าวงกลมเลย 31 กับ 42 แล้วก็ อ.ชมพู่ย้ำบ่าวเฒ่าว่า หาลอตเตอรี่ตัวนี้เลย 4224 นะครับ อันนี้บอกหลังไมค์นะครับท่านผู้ชม อ.ชมพู่ย้ำให้เลยนะครับ เอาชุดดับนะครับ งวดที่ผ่านมาดับล่างดับอยู่ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าดับชุดบน ชุดบนดับบ่อยู่นะครับ แต่ว่า อ.ชมพู่บอกบ่ต้องสนดับเด้อท่านผู้ชมเด้อ ชอบตัวไหนจัดไว้เลยนะครับ อันนี้เพิ่นให้ตามสูตรเท่านั้นนะครับ ดับไม่อยู่ ไม่ได้อยู่ทุกงวด อ.ชมพู่ว่านะครับ ดับไม่อยู่ทุกงวด ปีหนึ่งอาจจะมีหลุดอยู่สองงวดสามงวดนะครับ อันนี้ชุดดับ อ.ชมพู่ เอฟซีก็รอนะครับ แคปหน้าจอเอาท่านผู้ชม นี่ครับ ชุดดับ อ.ชมพู่นะครับ เอา แล้วก็ชุดเน้น บ่าวเฒ่าบ่ได้วางคู่กันได้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ ชุดเน้นนะครับผม วิ่งบน 7 กับ 9 นะครับ 27 47 67 29 49 69 นะครับ สั่งให้บ่าวเฒ่าวงเลยคือ 67 29 แล้วก็ 69 นะครับ หลักร้อย 157 เน้น 1 กับ 5 นะครับ สามตัว 169 529 นะครับ วิ่งล่าง 1 กับ 2 31 32 42 82 วงกลมที่ 31 กับ 42 อ.ชมพู่เน้นหาลอตเตอรี่ตัวนี้เลย 4224 เอาใช่ไหม บ่าวเฒ่าลงให้เอฟซีเพิ่นใหม่แน่นะครับ เดี๋ยวแล้วตำพริกใส่จังหน่อย กระเทียม
กระเทียม อันนี้หอมแดง
สนุกสนาน มื้อวานก็เป็นนั่ง เอามื้อนี้มาในชุดหยังเจเนี่ย
ธรรมดา
แต่ว่าก็ต่อสู้อยู่คือเก่ามื้อนี้
สู้
สู้ สู้ไม่ถอย
ไม่ถอย
สู้
เอฟซีเป็นว่าเจ๊ไปเฮ็ดอีหยัง
เออ มีแต่คนให้กำลังใจเจ เจสู้ๆเด้อ จังได๋ข้อยก็ให้กำลังใจเจ้า เออ แต่ว่าถ้ามื้อใดอาหารรสเข้ม รสเนี้ยแสดงว่ามื้อนั้นบาดเจ็บท่านผู้ชมเจ บาดเจ็บ เจ็บหนักมากเอ้า
ใจดี
จั่งพ้อกันตอนกินข้าวท่านผู้ชม
ค่ะ แกงหน่อไม้ส้มแล้วมื้อนี้ทะเลาะ
ขอบคุณ อ.ชมพู่ท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณ อ.ชมพู่นะครับ ที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับผม มีเข้ามีหลุดนะครับผม
แม่นค่ะ
ยามเข้าเฮาก็ชื่นชมเพิ่น ยามบ่เข้าเฮาก็ให้กำลังใจเพิ่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ อ.ชมพู่ย้ำบ่าวเฒ่านะครับ หยิบลอตเตอรี่ไว้เลย 2442 ชุดล่าง เอานะครับ พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจ๊ลอตเตอรี่ค่ะ ขอบคุณ อ.ชมพู่นะคะ ให้โชคให้หมานนำกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ